Welcome to Japan.
อยู่ Shibuya กันแล้วค่ะทุกคน ได้ยินไหม ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามครึ่ง เมื่อกี้เราหยอดตังก็ช่องนี้ไปแล้วนะคะ มีโกคาร์ดด้วยอ่ะ Katuuui. กลับมาแล้วค่ะทุกคนก่อนหน้านี้ที่เราถ่ายกันไปเมมเต็มแล้วมาซื้อเมมที่บิ๊กคาเมล่า แพงมากราคาพัน up ตลอดเลย ก็เลยได้ต่อชีวิตมาสามสิบสองกิกตกประมาณ เก้าร้อยกว่าบาท ช็อก ก็ประทังชีวิตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไล่ลงไล่ถ่ายแบบประหยัดประหยัดแล้วก็ใช้ iPhone ช่วยถ่ายไปด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ชินจูกุนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยว Kabukicho Tower เป็นตึกที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะในชินจูกุ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดู แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวดูน้องแมวกัน น้องแมว น่ารักเลียไข่ เลียไข่ตัวเองยืนอยู่ตรงนี้มาจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ไปไหนเลย ยืนดูแมว แล้วเวลามันออกมาแต่ละรอบมันออกมาไม่เหมือนกันเลยอะแบบออกมาทุกๆห้าวินาทีออกมาแล้วก็สลับไปโฆษณาก็เลยต้องยืนนานหน่อย จะได้ดูครบทุกอิริยาบถ น่ารักมาก โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปตรง อะไรว่าอะไรนะ แยก Shibuya กำลัง search วิธีการไปอยู่ นี่ ที่เขาข้ามถนนกันเยอะๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไร Shibuya Scramble Square ก็ตามนี้นะคะ เอ่อ โอเค เราจะไปตามที่ map บอกแล้วนะทุกคน ตามนี้ แปล map ช่วยได้ทุกอย่าง โก้
直通逗子行きです。グリーン車は両。
อยู่ Shibuya กันแล้วค่ะทุกคน ตาม Google Map มาแล้วก็โตเกียวไอ้ Japan Travel ใช้สองแอป คนเยอะมาก ดูคน มันคนเยอะแบบเกินคาดไปเดี๋ยวไปดูถนนกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปข้ามถนนกับเขาไหม คนเป็นล้าน โอ้ ตึกลาบ้านช่อง อันนี้คือเขารอข้ามถนนกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปบ้าง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเหมือนเดิมยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าตอนแรกว่าจะไปนั่งสตาร์บัคตรงฝั่งตรงข้ามที่เขาชอบนั่งกันแต่คนเต็มเลย คนพึบ ไม่นั่งดีกว่าไปน่าจะไม่มีที่นั่งแบบแน่นจริงๆแต่ข้ามถนนเร็ว เดี๋ยวเราจะรอคนฝั่งนู้นข้ามมานะคะจะรอใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปน่าจะสวยมากเพราะว่าตอนนี้คนฝั่งนู้นรอข้ามกันเยอะมากทุกคน มีโกคาร์ทด้วยอ่ะ เสร็จสิ้นขบวนการถ่ายแยก Shibuya ไปแล้วนะคะ ผลงานอยู่ใน ไอ จี Story ถ่ายประมาณสามรอบได้กว่าจะถ่ายได้คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยจ้าแต่ก็ไม่รู้ด้วยว่าแถวนี้มีอะไรบ้างงั้นใช้คติเดิมก็คือเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจออะไร ดูข้างหน้าดิ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหยอดกาชาปองนะคะ เดี๋ยวพาไปทัวร์ หยอดเสร็จแล้วแต่ว่าเพิ่งมาถ่ายเดี๋ยวพาไปทัวร์รอบๆแล้วเดี๋ยวให้ดูผลประกอบการแล้วเป็นไงบ้าง ล้มละลายจ้า นี่การ์ตูนเฮ พาราไดซ์ จากร้านกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไม่มีตังค์ติดตัวไปมากกว่านี้ เพราะว่ามันไหลมากๆ อารมณ์เหมือนไม่ได้ก็จะเอาให้ได้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ห้าโมงสี่สิบเอ็ดแล้วจะมืดแล้ว ที่จริงอยู่ญี่ปุ่น มาสามวันกินแต่ราเมง เดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกินกันไหม ร้านแล้วค่ะ ราเมงอีกแล้ว ร้านนี้แหละ ไม่รู้ทำไมอยู่ญี่ปุ่นอยากกินแต่ราเมง <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วก็จ่ายตังค์เข้าร้านกันดีกว่า เมื่อกี้เราหยอดตังค์เข้าช่องนี้ไปแล้วนะคะ ได้เวลาเลือก ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษ อันนี้แล้วกันเนาะเขาบอกว่าโนหนึ่ง เก้าร้อยแปดสิบเยน อย่าแล้วเราก็จะได้ตั๋วมา อ่า แล้วก็ตรงนี้เหรอ ชาร์จ เขาบอกว่าชาร์จ โอ้ นี่ไงตังทอน โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาตั๋วไปให้ค่ะ อืม ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาเจอเหมือนเป็น volunteer ในการเก็บขยะ ตามเมืองนะคะ เดี๋ยวไปขอมาถ่ายรูปดีกว่า น่ารักมากดูเขามีที่คีบขยะด้วย เออวิดีโอ นี่ไง นี่ไง เขาเขียนว่า because I want to give beautiful travel memory volunteer to clean up the city ถ่ายรูปได้ ใครเจอก็มาถ่ายรูปได้นะคะ ขยะเต็มเลย โอ้ good <laughs> เออ น่ารักมาก เออเออ can take a picture again? Bye bye.
Bye bye. Thank you.
ดีจัง มีคนทำแบบนี้ด้วย ไปเดินต่อ อ่าลืมบอกว่ากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรามาเดินเล่นต่อเรื่อยๆ
Choose your properly and choose.
ตอนนี้เรามาสตาร์บัคนะคะ แต่ว่าที่นั่งไม่พอ คนเยอะมาก ก็เลยมาถ่ายมุมตรงนี้ละกัน มีแต่ฝรั่งเด้อในนี้น่ะ พนักงานสตาร์บัคมือระวิงมากนะคะ ลูกค้าเยอะทั้งวัน เพราะลูกค้าซื้อกาแฟมานั่งชมวิว
個人であれば確かに何日も契約するし。
向こうの子のシーエムをさ、いろいろしてない。だってさ、姫とさ、中条さんのさ、シーエム始まったからさ、売り上げ絶対伸びてる。
เดินกันมาทั้งวันแล้วนะคะ กลับดีกว่า ตอนนี้เวลาทุ่มสี่สิบเก้าแล้ว ไม่ไหวละแบตกล้องจะหมดด้วย เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกล้องที่โรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวไป kabukicho tower ต่อ ขอเวลาพักสักแป๊บ เดินเพลินมาก ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เดินเพลินมากๆ เพราะว่าถนนเขาดีแล้วทุกอย่างเขาลิงก์กันหมด จะไปไหนมาไหนก็ง่าย ค่ะ คนยังเยอะอยู่เลยอะ ว่าแต่กลับทางไหนนะ ต้องเปิดไอ้นี่แหละ แมป Japan Travel ไปกลับโรงแรมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าผลประกอบการเราได้อะไรกันมาบ้าง สถานีอยู่ทางไหนวะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ แถวๆตึก kabukicho tower นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเป็นเป็นตึกเปิดใหม่ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เสียงดังมาก จะได้ยินเสียงแจมไหมเนี่ย จะพยายามพูดให้ได้ยินนะคะ ก็ข้างใน อยู่ข้างหน้าแล้วกัน ข้างในมาถึงนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนที่เอาไว้นั่งกินข้าว อันนี้รู้สึกว่าจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลชั้นต่างๆ แต่หลักๆที่เห็นคนอยู่ก็จะเป็นชั้นสอง ชั้นสาม ก็คือ ที่ตุ๊กตาสตาร์บัคแล้วก็ นั่งดื่มกัน เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกัน ชั้นสองจะเป็นได้ยินไหม ชั้นสองจะเป็นพวกตู้กาชาปอง นะคะ แล้วก็พวกเอ่อตุ๊กตาไว้คีบ ใครที่สายเล่นเกมก็มาชั้นนี้ได้ เยอะมาก ก็โอ้ยเสียงดังมาก ก็หลักๆเลยตึก Kabukicho Tower ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอ้สบายหูเลย แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสตาร์บัค สตาร์บัคที่จริงมันมีร้านให้นั่งข้างหน้านะ เดี๋ยวพาไปดู รอลงไปก่อน แต่ร้านรู้สึกว่าไปนั่งรอบนึงเขาบอกว่าเปิดถึงแค่สองทุ่มสามสิบแปดแล้วเขาก็จะเก็บโต๊ะแล้วก็เข้าไปนั่งข้างในได้ นี่ไงร้านนี้ข้างหน้าที่บอก ปกติจะมีโต๊ะเขียวๆมาตั้งทิ้งไว้ แต่เขาเก็บไปแล้ว เพราะตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าคาบูกิโจนะคะ คนเยอะมาก ก็อดซิลล่า ตอนนี้นะคะ เราก็เดินออกมาจาก kabukicho tower แล้ว หิวมาก ได้ของกินอีกแล้ว น่ากินอ่ะ ป่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เมนูก็มีภาษาอังกฤษด้วย ที่เราสั่งไปคืออันนี้ แล้วก็อันนี้ น่ากินมาก แต่ไม่รู้จะกินหมดไหมนะ หมูเขาให้เยอะมากเลยอะมาแล้วค่ะ ใหญ่มาก อู้ กลับมาถึงห้องแล้วค่ะ จะบอกว่าเข้าโรงแรมผิดด้วย ก็เดินเข้าไปแล้วก็เอาคีย์การ์ดไปกดกดกด ก็ว่าทำไมมันกดแล้วมันไม่ติด ตอนแรกจะเอาไปแจ้งพนักงานแหละ คืออาป้ามันมีหลายที่แล้วมันติดติดกันเราไปเข้าผิดอาป้า มันก็เลยใช้คีย์การ์ดไม่ได้ แล้วออกมาจากลิฟต์ก็เลยสังเกต อ๋อ มันไม่ใช่โรงแรมเรานี่นา โรงแรมเราต้องเดินไปอีกประมาณสองนาที อืมเขินชิบหาย ฝรั่งถามด้วยแบบเกิดอะไรขึ้น คุณจะไปชั้นไหนกดให้ไหมอะไรเงี้ยผลประกอบการนะคะ ไปกดกาชามาตัวคุโรมิ ได้มาเยอะมาก ที่กดเยอะๆเพราะว่าต้องการตัวนี้ ตัวร้องไห้ มันไม่ออกสักที ออกแต่ตัวซ้ำๆมา ก็ได้มาครบเซตแล้วนะคะ สำหรับคุโรมิ กดแบบบ้าคลั่งมาก เหมือนคนไม่เคยกดมาก่อน ล้มละลาย แล้วก็อันนี้รีวายกดครั้งเดียว หยอดหนึ่งครั้งท่องรีวาย หยอดสองครั้งท่องรีวาย หยอดสามครั้งท่องรีวาย หยอดไปทั้งหมดสี่ครั้งก็ท่องรีวายสี่ครั้งใช่ไหม มันมีทั้งหมดห้าตัว สรุปได้รีวายเฉย ดีใจมากแทบกรี๊ดอยู่หน้าตู้ วู้เย้ ไปแล้วทุกคนพัก วันนี้เดินมาทั้งวันละอาบน้ำด้วยพักผ่อน วู้แล้วราเมงเมื่อกี้อร่อยอยู่นะ กินจนร้านเขาปิดอะห้าทุ่มก็ว่าทำไมห้าทุ่มร้านเขาเริ่มแบบเสียงก้องแก้งก้องแก้งเริ่มล้างจานเก็บจานก็เลยหันไปดูเวลาปิดสรุปห้าทุ่มนิดๆแต่มีแค่เราที่ยังไม่ออกก็เลยรีบกินกดดันมาก รีบซัดเลยวืบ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 รีบซัดรีบไป ไปละฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้ามีอะไรจะได้เจอกันอีกไปอาบน้ำก่อน ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวเข้าไปอ่านแล้วไปตอบ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตีสามครึ่ง ออกมาซื้อของกิน แล้วพรุ่งนี้ต้องไปคาวากุจิโกะแล้ว แต่ว่านอนไม่หลับ เรามีโอกาสได้คุยกับพี่ๆพนักงาน Family Mart นะคะ เขามาจากประเทศอะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้ แล้วก็ยืนคุยกันเรื่องที่นี่ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอันตรายไหมก็คุยกันเพลินมาก เออ แล้วก็เล่าให้เขาฟังเรื่องที่แบบเราโดนคนอื่นตาม โดนนู่นโดนนี่เขาก็บอกที่นี่อยู่ก็ต้องระวังระวังตัวหน่อยนะจ๊ะ มาคนเดียวด้วย วันนี้ก็เลยแต่งตัวเรียบร้อยไง ขายาว เดี๋ยวไปขอพี่เขาถ่ายรูปเนี่ย ได้เพื่อนตลอดเลย มาต่างประเทศนี้ เดี๋ยวรอเขาคิดตังค์เสร็จก่อนขอเขาถ่ายรูปไปแล้วเขาน่ารักมาก คุยเพลินมาก One first.
Okay. Hello. Hi, Jane.
Hi.
How are you?
Welcome to Japan.
<laughs> Introduce yourself.
Welcome to Family Mart.
Yeah.
Oh, he good. Uh,
Yeah, I'm really happy to meet with you.
uh, what was what is your name?
Yeah, thank you. Uh, my name is Rashad.
Russian.
Yeah.
Yes. Waiting for him.
Yeah.
<laughs> You to introduce yourself.
Hi, this is Abir from Bangladesh working in here with my friend Rashad. And this is Jane.
Uh-huh.
She is a too much pretty girl.
<laughs>
Thank you. Nice to meet you, Jane.
Nice to meet you. Yee!
Thank you.
Okay, and